โอมนะโมคณปติยานมหาโอมนะโมคณปติยานมหาโอมนะโมคณปติยานมหา โอมเจมาตารักขมิยานมหาโอมเจมาตารักขมิยานมหาโอมเจมาตารักขมิยานมหา นมัสเตสตุมหามเยสีปิติสุราปูจิเตชหากากรกดหัสเตมหารักษมีนะโมสุเต โอมมหารักษมีนะโมสุเตโอมมหารักษมีนะโมสุเต นมัสเตกรุณารุติกราสุราปยันกรีสวะอปาหเรเดวีมหารักษมีนะโมสุเตโอมมหารักษมีนะโมสุเตโอมมหารักษมีนะโมสุเต สมเนสวรเดสวัดดัตตาปยันกรีสวัสดุกาหเรเดวีมหารักษมีนะโมสุเต โอมมหารักษมีนะโมสุเตโอมมหารักษมีนะโมสุเต สิทธิพุทธิพเดเดวีบุกติมุกติพระดาเยนีมันตราพุเตสดาเดวีมหารักษมีนะโมสุเตโอมมหารักษมีนะโมสุเตโอมมหารักษมีนะโมสุเต อยันทราหิเตเดวีอายาสติมเหชวรีโยกเจยโยกัสสปูเตมหารักษมีนะโมสุเต โอมมหารักษมีนะโมสุเตโอมมหารักษมีนะโมสุเต สัตถุราชุชมามหารุติมหาสติมโหดเรมหาปัปปาหเรเดวีมหารักษมีนะโมสุเตโอมมหารักษมีนะโมสุเตโอมมหารักษมีนะโมสุเต ปัตมาสนัตติเตเดวีปราบรัมมาสรูปินีปรามิสีเจกะมาตามหารักษมีนะโมสุเตโอมหารักษมีนะโมสุเตโอมหารักษมีนะโมสุเตสวิตามบรันหเรเดวีนานาราการปูชิเตเจกัตติเตเจกะมาตามหารักษมีนะโมสุเต โอมหารักษมีนะโมสุเต โอมหารักษมีนะโมสุเต มหาลัสมยานสตกามสโตตรามยามพระเตตบักติมันรามสวาสิทธิมาวับโนติรัชยามพระมโนติสาวดา อิกากลีพระเทนิยามหาปัปปาวินันสนามดวิกลามยามปะเตนิยามธนาดัญญาสมานวิตามตรีกลามยามปะเตนิยามมหาสตรุวินันสนามมหาลัชมยมบาเวทนิยามพระสนาวรดาสุภา โอมเจมาตารักษมียานมหาโอมเจมาตารักษมียานมหาโอมเจมาต ลักษมียานา มหา โอมชรีมชรีมชรีมโอมชรีมชรีมชรีมโอมชรีมชรีม